สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เยาสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ ก็คือแกงส้มปลานิลนะคะ พี่น้อง หรือจะเอิ้นว่าแป๊ะซะก็ได้นะคะ ใส่ผักกาดขาว กาดเขียว แล้วก็กวางตุ้งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผักเป็นหลัก ถาดบักใหญ่โจโก้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนปลานิลค่ะ เยาทอดนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆ เยาหั่นเป็นแว่นแล้วก็ทอดนะคะ ให้เหลืองสวยแล้วๆ เรียบร้อยค่ะนะคะ ก็ค่อยสิเอามาเฮ็ดแกงส้มนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเฮามาละลายน้ำพริกแกงส้มกันเลยนะคะ เยาซื้อสำเร็จรูปมานะคะ พี่น้อง แล้วก็เยาก็มาตำกระชายใส่นำนะคะ นี่ค่ะ ละลายก่อนค่ะนะคะ สูตรปลานี่ค่ะ พี่น้องนะคะ เยาสิบ่ได้ใส่ปลาลงไปเลยเด้พี่น้องนะคะ เยาใส่น้ำหลายโพดนะคะ มันก็จะละลายยากแหน่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวแบ่งปลานิลนะคะ ตำลงไปนำนะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ พี่น้อง ให้น้ำมันข้นแหน่จักนิดนึงนะคะ ค่อยสิแซ่บค่ะนะคะ หลังจากละลายนะคะ น้ำพริกแกงส้มเฮาแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาจะรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ ค่อยสิใส่ผักนะคะ เพราะว่าปลานี่เฮาทอดแล้วเรียบร้อยค่ะ บ่ต้องใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่ผักใส่หยังแล้ว ปรุงรสแล้วเรียบร้อย ค่อยใส่ปลาลงไปนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเยานะคะ หรือเพื่อนๆสิสะดวกใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ากว่าเฮาสิปรุงรสแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลาเฮาก็จะแหลก เพราะว่าเยานี่ต้องคนกลับไปกลับมานะคะ พี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยจ้ะนะคะ ผักกาดเขียวนะคะ กับกวางตุ้งนี่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ป้าลาวปลูกไว้ค่ะ แต่ว่าผักกาดขาวนี่ซื้อมานะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปหลายๆ เดี๋ยวผักมันก็ยุบนะคะ เดี๋ยวเยาสิใส่อีก ปลาตัวหนึ่งเน้นผักเต็มหม้อพอค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักยุบจักคราวหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ปรุงรสก็คือแกงส้มทั่วไปนะคะ ของพวกเยานี่เฮ็ดกินเองนะคะ หม้อนี่ก็จะบ่เน้นเปรี้ยวแฮงนะคะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้เจ้านายนี่ต้องเปรี้ยวนำเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เปรี้ยวนำหวานตามนะคะ แล้วก็เค็มนะคะ ของเยานี่จะหวาน เปรี้ยวเค็มนะคะ เปรี้ยวหวานนำค่ะ นี่ค่ะ แกงส้ม โอ้ย หอมหวนๆ พี่น้องนะคะ ถ้ามีผักกระเฉดน้ำก็คือสิแซ่บนะคะ พี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้หายากเด้พี่น้องนะคะ เยาไปตลาดก็บ่เห็นนะคะ ผักกระเฉดน้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาล่ะค่ะ พอผักเราเริ่มยุบนะคะ เยาก็จะปรุงรสนะคะพี่น้อง หอมกระชายหวนๆเลยค่ะนะคะ ผงปรุงรสใส่ลงไปค่ะนะคะ เพื่อนๆนะคะ แกงส้มเฮานี่ค่ะพี่น้อง น้ำพริกสำเร็จรูปนะคะ มันจะมีความเค็มอยู่ในตัวเด้อค่ะ เวลาใส่น้ำปลาหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ พี่น้องก็ยั้งมือไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ซั้นมันสิเค็มเกินไปนะคะ เยาเคยเฮ็ดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ เยาใส่นี่สิพุ่งๆๆๆลงไป โอ้โห เค็มกินบ่ได้ เฮาต้องมาเติมเปรี้ยวเติมหวานเข้าไปอีกนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยทั้งเนื้อ เนื้อบักขามก็ใส่ได้เด้อค่ะ คือติดๆลงไปจั่งซี้บ่มีปัญหาค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ คนจักนิดนึงค่ะ ผักที่เฮาปลูกเองนะคะพี่น้อง ดินกับน้ำนะคะ มันบ่ถึง มันบ่เหมาะนะคะ เวลาปลูกออกมาแล้วผักเฮามันค่อนข้างที่จะแก่นะคะ บ่ฉ่ำน้ำปานใดค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ปลานิลลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ให้เพิ่นได้ดูดน้ำแกงส้มเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เหตุผลที่เยาใส่ทีหลังก็เพราะจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเยาต้องคนนะคะ คนกลับไปกลับมาจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวปลานิลเฮาสิแหลกก่อนนะคะ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเยาชิมรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ แซ่บ ยังเค็มบ่ถึงนะคะ เปรี้ยวอ่อนลงนิดนึงนะคะ ใส่เปรี้ยวนิดนึงค่ะ เอาละค่ะนะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาตักเสิร์ฟให้เบิ่งค่ะ แกงส้มปลานิลค่ะพี่น้อง ใส่ผักรวมค่ะนะคะ เฮ็ดง่ายๆบ้านๆสไตล์เยาค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกจักนิดนึง เดี๋ยวเยาตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ ละค่ะพี่น้อง แกงส้มปลานิลนะคะ ใส่ผักรวมค่ะ ผักรวมก็จะมีผักกาดเขียว ผักกาดขาว แล้วก็กวางตุ้งนะคะ ผักกาดเขียวแล้วก็กวางตุ้งนี่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ ป้าลาวปลูกไว้ค่ะ รสชาติของเยานะคะ พี่น้องจะออกหวานนะคะ เปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะ จะหวานนำนะคะพี่น้อง เปรี้ยวตามแล้วก็เค็มตามค่ะนะคะ ส่วนปลานิลนะคะ เยาทอดให้เหลืองสวยค่ะพี่น้อง เวลาเอามาแกงนะคะ จะไม่แหลกนะคะ จะเป็นชิ้นเป็นตัวนะคะ อุ่นกินได้สองเทื่อก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ในน้ำแกงนะคะ ก็จะมี กระชายแล้วก็ปลานะคะ ตำโขลกใส่ลงไปนำนะคะ พี่น้อง ซดฮ้อนๆนะคะ แซ่บปานหยังค่ะนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงส้มปลานิลใส่ผักรวมค่ะ เมนูอาหารไทยง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดง่ายกินแซ่บนะคะ ปรุงรสให้ถูกปากเฮาก็เป็นอันแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า กินข้าวด้วยกันค่ะ